สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านเก่าเก็บงัดเซฟมาแบ่งปัน อี พี สิบสอง นะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ส่งฟรีนะครับ นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบสอง นะครับ พระบ้านเก่าเก็บงัดเซฟมาแบ่งปันนะครับพี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับ พี่ๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับ ต่อมารายการแรกครับพี่นะครับ นี่ครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อทองสุขนะครับ หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับพี่นะครับ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ มีรอยจานนะครับพี่นะ มีรอยจานเก่าๆเลยนะครับพี่นะ แล้วเป็นภาพแบบมีประหลอดขึ้นเก่ามากเลยนะพี่นะ อ่านี่ครับ เป็นรอยจานหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับพี่นะครับ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ พี่ๆนะครับนี่ครับ บานนี้นะครับพี่นะครับ ดูครับด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนะครับ อ่า นี่ครับพระเก่าเก็บบ้านๆมีรอยจานนะครับ พี่นะมีรอยจานนะครับ เห็นไหมนี่รอยจานด้านบนนะครับนะ นี่ตามด้านข้างนะครับ เป็นรูปหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ เป็นลูกศิษย์นะครับ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ พี่องค์นี้นะครับ บานนี้ขนาดประมาณใหญ่อยู่นะพี่นะ ประมาณสักยี่สิบเซนพี่นะครับ ความความกว้างเนี่ยประมาณยี่สิบเซนนะครับ องค์นี้เอาเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ พี่นะครับ เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะพี่นะ ขนาดบูชาเลยพี่นะครับ ต่อมาครับองค์นี้ครับพี่นะครับ องค์นี้เป็นพระหล่อโบราณเก่านะพี่นะครับ พระหล่อโบราณเก่านะครับ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองผสมนะครับ พี่นะครับ เป็นการหล่อแบบโบราณนะครับ พี่อันนี้เขาน่าจะเรียกเป็นพระพวกพระเชียงรุ้งนะครับ พี่นะนะครับ พระเชียงรุ้งเชียงแสนอะไรอันนี้นะประมาณนี้นะครับ เนื้อเก่ามากเลยนะครับ พี่นะครับ ดูโลหะนะครับ พี่นะครับ เป็นการหล่อแบบโบราณนะครับ พี่นะนี่เป็นการหล่อแบบโบราณเลยนะพี่ดูอายุเนื้อพระนี่หลักร้อยปีเลยพี่นะหลักร้อยปีเลยพี่นะครับนี่ครับ เกินนะครับ เกินร้อยสองร้อยปีแล้วแหละครับ พี่นะครับ เนี่ยพระหล่อโบราณนะครับ พี่นะครับ อันนี้นะครับ เอาหนึ่งพันบาทนะครับ เอาหนึ่งพันบาทนะครับ พี่นะครับบ้านๆเลยพี่นะพระบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับนะครับ ต่อมานี้เป็นเหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่สุขนะครับ พี่นะครับนี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ รุ่นแรกนะครับ พี่นะรุ่นแรกนะครับ นี่ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งเนื้ออันปาก้านะครับพี่นะบ้านๆเลยพี่นะ มีรอยแตกจากการปั๊มอยู่ด้านบนนี้นะพี่นะนี่มีรอยแตกนะครับ ผิวเก่าเก็บเลยนะครับพี่นะผิวเก่าเก็บเลยนะครับ อันนี้ทันหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับพี่นะ นะครับ ทันหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับพี่นะครับนี่ครับ เอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะมีรอยแตกด้านบนนิดนึงนะ นี่เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท ต่อมาครับ ต่อมาองค์นี้นะครับพี่องค์นี้เป็น เหรียญหลวงพ่อ หลวงปู่ใจนะครับพี่นะเหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ใจนะครับพี่นะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยพี่นะครับเป็นเหรียญข้างกระบอกด้วยนะครับ นี่เป็นเหรียญข้างกระบอกด้วยนะพี่นะ นะครับอันนี้น่าจะเป็นเหรียญหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับพี่นะครับหลังพระปิดตาแบบนี้นะครับพี่นะครับ นี่ครับเก่ามากเลยพี่นะครับเอา แปดร้อยบาทนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น แหวนหลวงพ่อทบนะครับลงยาธงชาตินะครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นแหวนหลวงพ่อทบนะครับลงยาธงชาตินะครับสภาพก็ เก่าเก็บเลยนะพี่นะเก่าเก็บเลยนะครับ ด้านล่างนี่เป็นรอยยันนะครับพี่นะ ภาพเก่าเก็บเลยนะพี่นะครับองค์นี้นะครับ แหวนลายธงชาติหลวงพ่อทบนะครับ หลวงพ่อทบนี่น่าจะวัดชนแดนนะครับพี่นะนี่ครับเพราะว่าหลวงพ่อในสร้างหลายวัดนะครับนะ อันนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับหลวงพ่อทบนะครับ เนี่ยครับมาคู่กับรูปหล่อฐานสูงหลวงพ่อทบด้วยนะครับ เนี่ยมาคู่กันเลยพี่นะครับมาคู่กับรูปหล่อหลวงพ่อทบเนี่ยครับ เก่ามากเลยนะมีคราบเบ้าเดิมๆเลยนะพี่ นะครับ เก่านะครับ นี่ครับ เก่ามากเลยพี่นะครับ นี่ครับ นี่มีรอยแต่งตะไบนะครับพี่องค์นี้เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่องค์นี้ครับ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพี่นะครับอันนี้เก่ามากเลยพี่นะครับ ทันตัวหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับพี่นะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ ผิวพรรณเก่าเก็บพระบ้านนะครับพี่นะครับเก่าเก็บผิวหิ่งๆเลยนะครับ ผิวหิ่งเลยนะครับ เก่าเก็บเลยนะครับพี่นะครับ นี่ เก่าเก็บเลยนะครับ องค์นี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพี่นะครับคันองค์ใหญ่อยู่นะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ต่อมาพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จ เก้าชั้นนะครับ ออกวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ปีศูนย์หกนะครับพี่นะครับ พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับ วัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับพี่นะครับ พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ ใช้เนื้อมวลสารเป็นของวัดระฆังนะครับ แล้วก็ผงธูปนะครับ ผงธูปจากกระถางธูปทั่วประเทศเลยนะครับนะ นี่ครับ พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับ นี่ครับดูครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับพี่นะครับ มีคราบ ความเก่าด้วยนะครับนะองค์นี้นะครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์นี้ ต่อมาครับหลวงพ่อเกษมนะครับ พี่นะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ เป็น ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะครับ พี่นะครับ นี่กองทหารบกครั้งที่เจ็ดนะครับ เขาเรียกว่ากองพันลำปางนะครับ พี่นะครับ เหรียญใช่ไหม เนี่ยน่าจะเป็นเหรียญกองพันลำปางหรือเปล่าพี่นะครับ เนี่ยอยู่ลำปางแล้วก็เป็นทหารบกด้วยนะครับ พี่ ทหารบกที่เจ็ดนะครับ ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้าง สวยนะครับ เหรียญนี้ถือว่าสวยเลยนะพี่นะ นี่ครับ เหรียญนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ พี่นะครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตินะครับ เหรียญนี้เก่าบ้านๆเลยนะพี่นะครับ ดูครับ ความเก่าดูครับ มีคราบปวกคราบอะไรอย่างเงี้ยครับ เก่ามากเลยนะครับ เหรียญนี้ครับพี่นะครับ นี่เก่ามากเลยพี่นะครับ นี่ครับดูครับ ความเก่านะครับ นี่ ห่วงเชื่อมนะครับ แล้วก็เก่ามากเลยพี่นะ นี่สวยๆเลยนะครับ เหรียญเก่าปีลึกนะครับ หลวงพ่อกั่นนะครับ เหรียญนี้เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท ต่อมาเป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะครับ นี่เป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะครับ เหรียญนาคปกเจ้าคุณนอนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่า เหรียญเจเลตำรวจนะครับ เหรียญเจเลตำรวจปีหนึ่งสี่นะครับ เจ้าคุณนอนะครับ นี่ครับ เหรียญเจ้าคุณนอนะครับ เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมาครับองค์นี้เป็น พระพุทธลีลามหาลาภนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของหลวงปู่แหวนนะครับ น่าจะเป็นของหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะครับ พี่นะครับ ผิวพรรณเก่าเก็บเลยครับ สวยนะครับ อันนี้ถือว่าสภาพสวยเก่าเก็บพระบ้านนะครับ พี่นะ มีคราบเลอะๆแบบนี้เลยนะครับ นี่พระบ้านเก่าๆเลยพี่นะครับ ดูครับ แล้วเขาเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆนะครับ เอาหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมานะครับ นี้เป็นหลวงปู่ผางนะครับ นี่พระบ้านเก่าๆเลยครับพี่นะครับ นี่หลวงปู่ผางนะครับพี่นะครับ เป็นพระเกจิขอนแก่นนะครับนะ พระเกจิดังขอนแก่นเลยนะครับนะ เป็นครูบาอาจารย์นะครับ หลวงปู่ผางเนี่ยครับ นี่ สวยนะครับนะ สวยเลยนะครับ บ้านๆเลยพี่นะ เอาหนึ่งพันบาทนะครับ เอาหนึ่งพันนะ ไหวเท่าไหร่ต่อได้เลยนะพี่นะ นี่ครับ มาเพื่อแบ่งปันนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญเต่านะพี่นะ นี่เหรียญเต่าเก่าๆเลยพี่นะครับ เป็นทรงรูปคล้ายๆเต่านะพี่นะ พระพุทธวิริยกรนะครับ นี่คมๆเก่าๆพระบ้านๆเลยครับพี่นะครับ ดูสีผิววันนะโลหะดูนะครับนะ เก่าๆเลยพี่ ปีสองสี่ห้าแปดนะครับ ปีสองสี่ห้าแปดนะครับ นี่ ปานกิจนะครับพี่นะ นี่นะครับ สวยๆนะครับ เอาหนึ่งพันบาทนะครับ เหรียญนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นเหรียญห่วงเชื่อมข้างกระบอกนะครับพี่นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ก็เขาเรียกว่าเหรียญ เหรียญเก่านะครับ เนี่ย เหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะครับ หลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดนะครับพี่นะครับ เหรียญเก่านะครับ หลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดนะครับ พี่เหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมข้างกระบอกนะครับ เป็นเหรียญยุคเก่านะพี่นะ ยุค สองสี่กว่าเลยพี่นะครับ เหรียญยุคเก่ายุคต้นๆเลยพี่นะครับ อันนี้หลวงพ่อหลุ่นนะครับ เอาหนึ่งพันบาทนะครับ หนึ่งพันนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นพระสมเด็จ หลัง หลังเขาเรียกว่าหลังตาโล่หรือสมเด็จเผ่าอะไรเนี่ยครับพี่นะครับ เนี่ยครับ เก่าๆบ้านๆเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับ เก่าๆบ้านๆเลยพี่นะ แกเป็น ตำรวจเก่าด้วยนะครับนะ นะครับ เป็นตำรวจเก่านะครับ อ่า นี่ครับ เก่าๆบ้านๆเลยครับพี่นะครับ เป็นตำรวจเก่านะครับ บ้านนี้นะครับ สวยๆเลยพี่นะครับ หลังยันนะครับ เนี่ยเขาเรียกหลังตาโล่นะครับ เนี่ย นี่ครับอันนี้เอาหนึ่งพันบาทนะครับพี่นะเอาหนึ่งพันบาทนะครับ เมื่อก่อนไม่เล่นนะครับพี่นะเมื่อก่อนนี่เซียนพระตีเกนะครับนะ เดี๋ยวนี้ครับหาซื้อกันองค์ละพันสองพันนะครับพี่ทุกวันนี้เล่นแล้วนะครับสากลพร้อมนะครับ เขาว่ากันว่าออกปีสองสี่เก้าห้าอะไรเนี่ยครับพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวนี้เล่นแล้วนะนี่ เก่ามากเลยพี่นะครับ นี่ครับและนี่ก็เห็นไหมครับเนี่ยเป็นนี่น่าจะเป็น สมเด็จแจวเรือนะครับพี่นะฮะนี้เป็น หลวงปู่นาคหรือเปล่านะครับ เนี่ยสมเด็จแจวเรือพี่แล้วเนื้อเก่ามากเลยพี่นะครับ นะครับเนื้อเก่ามากเลยนะครับ นี่เนื้อเก่าด้วยสมเด็จแจวเรือนะครับพี่นะครับ นี่ครับดูครับมีรอยนิ้วมือนะพี่ด้านหลังนะครับ วันนี้ไลฟ์แบบบ้านๆเลยนะเป็นกันเองเลยนะพี่ๆนะครับ นี่ครับมีพวกคราบน้ำมันตังอิ้วยังอยู่เลยนะครับเนี่ย นี่พระงองอแอนแอนหน่อยนะพี่นะเห็นไหมพระเนี่ย สวยๆเลยนะครับอันนี้หนึ่งพันบาทนะครับนะสมเด็จแจวเรือนะครับ นี่เป็นเต่าเปิดโลกหลวงปู่หลิวนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวนะครับพี่นะครับมีโค้ดนะครับแดงๆเลยพี่นะครับ เต่าเปิดโลกหลวงปู่หลิวนะครับพี่ๆ นี่เปิดโลกหลวงปู่หลิวนะครับ เต่าเปิดโลกหลวงปู่หลิวหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นเต่าสุขใจนะครับพี่นะ นี่เต่าสุขใจนะครับพี่นะครับ อ่านี่ครับ สวยๆเลยนะครับพี่ เต่าสุขใจหลวงปู่หลิวนะครับอันนี้นะครับเอาหนึ่งพันนะครับ ต่อมาครับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับพี่นะรูปหล่อ หลวงพ่อพรหมนะครับเก่าๆบ้านๆเลยครับพี่นะครับดูครับ นี่เก่าๆเลยนะครับพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับพี่นะครับ เห็นไหมครับรอยปั๊มเห็นไหมครับนี่หูปิ้นเลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมพี่ๆดูครับ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับพี่นะครับ อ่ารูปหล่อพ่อพรหมเอาหนึ่งพันบาทนะครับนะเก่าเก็บบ้านๆเลยนะพี่ เอาหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับนี่เก่าบ้านๆเลยพี่ดูครับ นะครับเหรียญมาที่เดียวกันเลยพี่นะเหรียญเก่าบ้านนี้นะครับ เป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับห่วงเชื่อมนะครับ พระบ้านนะครับเก่าเก็บเลยนะพี่นะ นี่ เอาหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมาพระปิดตาหลังแบบนะครับเป็นปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวันนะครับพี่นะครับ เก่ามากเลยนะพี่นะครับดูครับผิวพรรณแบบเดิมๆเลยนะพี่นะ สภาพนี่คือ เพิ่งจะโดนนิ้วมือผมนะครับเนี่ย คือสภาพฝุ่นฝุ่นหิ้งเลยนะครับผิวหิ้งเลยนะครับพี่นะ คือเป็นพระบ้านที่แบบเพิ่งออกสู่สายตาเลยนะครับเนี่ย เก่าเก็บบ้านๆเลยพี่นะนี่ครับหลวงปู่แก้วนะครับ นะเนื้อผงคุกลักนะครับพี่นะครับหลวงปู่แก้วนะครับ นี่เอาหนึ่งพันสองร้อยนะครับนะพระบ้านเก่าๆนะพี่นะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับพี่นะครับโอ้โหดูครับเหรียญนี้นะ เนี่ยพระอยู่ที่เดียวกันก็จะเลอะๆแบบนี้นะครับนะ เนี่ยครับเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เหรียญนี้ไม่ค่อยเจอนะครับพี่นะไม่ค่อยเจอนะครับ ตามบ้านก็ไม่ค่อยมีนะครับ มีน้อยนะครับที่จะเจอนะครับ เนี่ยข้างกระบอกขอบปิ้นนะครับนะ นะครับปิ้นหน้าปิ้นหลังนะครับนะเพราะว่าเป็นการรัดตัวขอบเหรียญเข้าหากันนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่นะ มียังมีกระไหลอยู่นะครับนะเหรียญเก่ายังพอมีกระไหลทองอยู่นะครับเห็นไหม ปีสองสี่หกหกนะครับเก่ามากเลยพี่นะครับ เอาหนึ่งพันบาทแล้วกันนะครับนะ นี่ต่อมาครับ หลวงปู่ทวดนะครับนี่หลวงปู่ทวดนะครับดูครับเนื้อว่านนะครับ มีคราบเนื้อว่านขึ้นเต็มเลยนะครับนะ นี่ มีคราบว่านขึ้นเต็มแล้วก็มีแร่นะครับด้านหลังมีแร่นะครับ นี่คราบว่านขึ้นเต็มเลยนะพี่ๆหลวงปู่ทวดปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ อืม นะครับเอาหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมาเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับ ปิดตาเก่า สายใต้หรือเปล่านะครับ นี่ปิดตาเก่ามากเลยครับพี่นะครับ เนื้ออย่างเก่าเลยครับพี่ อันนี้ใครมีมุมมีทางแบ่งไปได้เลยนะพี่นะ อันนี้ไม่รู้ที่นะครับเนี่ยสำริดแต่ว่ารู้ว่าเก่าอะพี่นะครับ นี่รู้ว่าเก่าแน่นอนพี่นะแต่ไม่รู้ที่ไหนนะครับ น่าจะเป็นทางใต้เนี่ยพี่นะพระแบบนี้เนื้อทางใต้นะครับ เนื้อคล้ายๆหลวงพ่ออะไรนะ เอ๊ะหลวงพ่ออะไร อยู่ทางใต้เนี่ย เนี่ย เนื้อเก่าดีนะเนี่ยพี่ สำริดเก่าพี่สำริดเก่าทางใต้แน่นอนพี่นะอย่างนี้ต้องลงใต้แน่นอน เอาหนึ่งพันบาทนะครับพี่นะ ต่อมาครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับ หลังยันดวงนะครับ หลวงปู่ศรีเก่าๆเลยพี่ดูครับ พระบ้านเก่าเก็บเลยนะพี่นะ นี่ครับวันนี้แบบไลฟ์แบบเป็นกันเองเลยนะพี่นะเพราะว่า ผมปวดหัวมากเลยครับ ไม่รู้เป็นไรครับกินยาไปแล้วเนี่ยปวดหัวปื๊ดเลยครับ นี่ หลวงปู่ศรีนะครับหลวงปู่ศรี ปีหนึ่งเก้านะครับราชาเลิก อะไรนะครับมันหลังยันดวงแบบนี้พี่นะ นี่ครับเอาหนึ่งพันนะครับหนึ่งพัน ต่อมาครับอันนี้เป็น ขุนแผนเนื้อชินนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ไขขึ้นเลยนะครับเก่ามากเลยพี่นะ ขุนแผนเก่านะครับเนื้อชินนะครับไขขึ้นเลยนะพี่นะ เก่ามากเลยนะครับพี่นะใครเล่นเนื้อชินเป็นเนี่ยเก่งๆเนี่ยครับเอาองค์นี้ไปเลยพี่ โอ้โหเก่าจัดเลยครับพี่ดูง่ายด้วยนะองค์นี้นะครับ ดูง่ายมากนะครับบอกเลยว่าขุนแผนหลวงพ่อกวยเนื้อชินนะครับ ดูง่ายสุดๆองค์นี้ไขขึ้นเลยครับประหลอดขึ้นเลยครับพี่ เห็นไหมเนี่ยพวกไขประหลอดขึ้นเลยนะครับเนี่ย เอาหนึ่งพันบาทนะครับดูง่ายมากๆ ต่อมานี้เป็นพระผงปักน้ำนะครับปักน้ำรุ่นแรกนะครับเคลือบแล็กนะครับ ปักน้ำรุ่นแรกนะครับพี่ นี่สวยๆเลยนะครับ นี่เอาหนึ่งพันบาทนะครับนะหนึ่งพันนะครับ แล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรเนี่ย รอยเลอะอะไรไม่รู้นะครับพี่พระเก่าเขานะ รุ่นแรกนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหรียญอาแปะรุ่นแรกนะครับ สวยดีเลยนะครับเนี่ย เหรียญอาแปะรุ่นแรกนะครับ โอ้เหรียญนี้สวยนะครับเนี่ย ดูครับรอย หางคิ้วอะไรครับ เนี่ยพวกรอยหางคิ้ว เส้นผมอะไรนี่สวยดีนะพี่นะและเหรียญเนี่ยผิวเดิมๆเลยพี่นะ เนี่ยเป็นพวกภาษาจีนนะครับนะ สวยๆเลยพี่นะอยู่จังหวัดปทุมธานี ปีหนึ่งเก้า นะครับ ยันนี้เขาเรียกว่ายันฟ้าประทานนะครับ เด่นทางด้านเรื่อง โชคลาภนะครับพี่นะยันฟ้าประทานพรนะครับ โอ้โหสวยนะครับเนี่ยเหรียญเนี้ยพี่นะครับ ผิวยังสวยอยู่เลยนะพี่นะเนี่ยเหรียญเนี้ยครับโอ้โห เหรียญนี้สวยนะพี่นะครับ ดูสินะครับสวยจริงๆนะครับเนี่ย นะครับ รุ่นหนึ่งนะครับเนี่ย เอาหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมาเป็นอันนี้เขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าสมเด็จเขาตะเขานะครับ พิมพ์ปกโพนะครับเนี่ย เรียกสมเด็จวัดเขาตะเขานะครับ พระบ้านบ้านเลยนะครับ นี่ สมเด็จวัดเขาตะเขานะครับ เก่าเก็บบ้านๆเลยนะพี่นะ สมเด็จวัดเขาตะเขาเอาหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมาครับเหรียญขวัญถุงนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ นี่เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนี่ย สวยนะครับเนี่ยเหรียญเนี้ยสวยนะ นี่ขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะครับ โอ้สวยมากเลยครับ นี่ครับเอาหนึ่งพันนะครับหนึ่งพัน ต่อมาเป็นพระปิดตานะครับ นี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่ออีนะครับ นะครับปิดตาหลวงพ่ออีนะครับวัดสัตหีบนะครับ เห็นไหมครับนี่เป็นไข่อะไรเนี่ย เนี่ยกลมๆนี่เหมือนจะเป็นไข่พวกแมลงอะไรสักอย่างนะครับพี่เนี่ย เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับพี่เนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับเอาความไปล่วงไปแล้วนะครับ นี่ปิดตาปีสองสี่กว่านะครับเนี่ยเอาหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมานี้เป็นรูปปั๊มนะครับรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อคล้ายนะครับพี่ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับ หลวงพ่อคล้ายนี่เป็นท่านเก่งทางด้านเรื่องวาจาสิทธิ์นะครับ ด้านหลังเขียนว่า <coughs> พระธาตุน้อยนะครับ พระธาตุน้อยเป็นรูปหล่อปั๊มพระธาตุน้อยหลวงพ่อคล้ายนะครับพี่นะ อ่านี่ครับใครเล่นหลวงพ่อคล้ายอยู่นะองค์นี้เอาไปพันหนึ่งแล้วกันนะพี่นะ <coughs> รูปหล่อปั๊มนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ ห่วงเชื่อมข้างกระบอกอันนี้ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะพี่ รู้แต่ว่าเก่า เนี่ยครับรู้แต่ว่าเก่าไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ เนี่ย นะครับใครมีมุมมีทางนะครับองค์นี้เอาไป เอาไปแปดร้อยนะครับองค์นี้ไปแปดร้อยนะครับ เนี่ยเหรียญเก่าไม่รู้ที่นะครับเอาแปดร้อยนะครับเหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะ นะครับเป็นเหรียญเก่านะยุคสองสี่กว่าเลยพี่นะครับ ต่อมานี้เป็นหลวงพ่อทับนะครับวัดอนงนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพี่นะปิดปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ นี่ ปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับเนื้อเมกสิทธิ์นะครับพี่นะครับ นี่เอาหนึ่งพันบาทนะครับ <coughs> ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้หลวงปู่ทวดนะครับ ปีสองห้าศูนย์แปดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับวัดช้างให้ปีศูนย์แปดนะครับ นี่ ปู่ทวดสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้เอา หนึ่งพันบาทนะครับต่อรองอย่างเดียวนะครับพี่นะ ใคร องค์ไหนยังไงนะครับ นี่เป็นเตารีดปั๊มนะครับพี่นะเตารีดหลวงพ่อพรหมนะครับ เป็นเนื้อทองระฆังนะครับพี่นะสร้างมาจากเนื้อระฆังในวัดเลยนะครับพี่นะครับ อ่านะครับเป็นเนื้อระฆังนะพี่นะ นี่เป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อทองระฆังนะครับ นี่เตารีดนะครับเขาเรียกเตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเอาหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท ต่อมานี้ก็เป็นเหรียญเก่านะพี่นะนี่หลวงพ่อเล็กหลวงพ่อเล็ก เหรียญหลวงพ่อเล็กนะครับพี่ สร้างปีสองสี่กว่านะครับ หลวงพ่อเล็กหลวงพ่อเล็ก นี่ เก่าๆเลยพี่นะครับ เอาหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อมานี้เป็นเหรียญหลวงพ่อ หลวงพ่อนุ่ม พ่อนุ่มพ่อนุ่มวัดนางในนะรุ่นแรกนะพี่นะ น่าจะมีนุ่มเดียวเนี่ยนะครับ นุ่มวัดนางในนะพี่นะนี่ครับเอาหนึ่งพันบาทนะครับ อ่าประมาณนี้เลยพี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ เบอร์โทรที่จะเช่าบูชาพระนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ